ปลามันจะดักอยู่ตามปากท่อน้ำไหลนั่นแหละ เฮ้ย มีก่อน อุ้ยนั่น โอ้ยไม่โดน ที่มันโดนเลย ไม่โดนว่ะ เฮ้ยสวยด้วยนะ ไม่โดนแล้วสายมันวิ่งเลยวะ ตายอุ๊ยตุ๊ด จ้าจ้า โอ้ยทิ้งกันเบ็ดไปนู่น วิ่งฟ้าฟับเลย โอ้ ดูตัวเท่ากำมือเลย โอ้ดีนะไว โอ้ตาย อุ้ยโอ้ย ไซสวยด้วยหายกัดสองที เป็นเจ้าคางดำครับผม โอ้ดูลอกดิสตีทเลอะหมดเลย เช็ดได้ ไม่เป็นไรลอกใช้งาน เดี๋ยวค่อยเช็ดมัน ฝากไว้ได้ครับเจ้าคางดำครับ เกือบอดแดกปลายิ่งหายากอยู่ เนี่ยดูไซส์มันเต็มมือเลยฝากไว้ได้ครับผมเจ้าคางดำครับผม มากับคันยักษ์ทองครับนี่ โอเคครับผมอีกหนึ่งแต้ม4แต้มแล้ว สุดยอดครับผม